สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านสีพูบาติกมัดย้อมเขาชัยสนนะครับ ผมชื่อนายธีรโรจน์สาราพรนะครับ ทำบาติกมาประมาณ นะครับ3 ปีกว่าๆลักษณะของงาน ร้านสีพูบาติกนี่ก็คือ จะเน้นของลายเกี่ยวกับลาย วัฒนธรรมของจังหวัดพัทลุง เพราะแนวคิดของผมเนี่ยคือเราจะขายพัทลุงด้วย เราจะนำวัฒนธรรมต่างๆให้ไปอยู่ในพื้นผ้านะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือเป็นลาย บาติกมัดย้อมโดยเป็นลายอัตลักษณ์ของผมเลยนะครับก็คือเป็นลายลูกปัด มโนรานะครับ ตัวต่อไปก็คือจะเป็นพวกบาติกผสมกับมัดย้อมนะครับอย่างเช่นลายอย่างนี้นะครับและตัวนี้เป็นลายตีแปลงนะครับเป็นลายที่ใช้เทคนิคของส่วนตัวของผมนะครับ ภูบาติกพัฒนา ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะครับคือ สีธรรมชาติได้มาจากสีธรรมชาตินะครับ โดยจะเน้นเป็นไม้หลุมพอนะครับ ไม้หลุมพอก็คือแนวความคิดของผมก็คือ ไม้หลุมพอนี่เกิดมาจาก เทือกเขาบรรทัดเทือกเขาบรรทัดนี่คือพาดผ่านจังหวัดพัทลุงด้วยผมก็เลยสกัดน้ำสีธรรมชาติจากไม้หลุมพอเนี่ยมาลงบนผืนผ้า โดยการผสมผสานระหว่าง การเขียนบาติกและก็การมัดย้อมนะครับ จนได้เป็น สีธรรมชาติจากไม้หลุมพอครับ ช่องทางการขายของร้านสีพูบาติกนะครับ ถ้าท่านสนใจไปดูไปชมได้ที่ตลาดใต้โหนดนะครับร้านสีพูบาติก จำหน่ายที่ตลาดใต้โหนดวันอาทิตย์นะครับทางเพจก็คือร้านสีพูบาติกมัดย้อมเลยนะครับแล้วก็ LINE แอดก็คือสีพู1977นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ขาย หน้าร้านเนี่ยนะครับขายที่บ้าน ถ้ามีใครสนใจขอฝากร้านด้วยนะครับ